เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำหรือว่าบอกทริคยิงหัวดีๆนะครับสำหรับคนที่เล่นในโทรศัพท์ นะครับผมผมก็เพิ่งหัดเล่นในโทรศัพท์ได้ไม่นานนะครับประมาณเกือบเดือนประมาณเกือบเดือนหรือเดือนกว่าๆนี่แหละผมก็จำไม่ได้แล้วแหละนะครับก็ใครที่อยากยิงโหดๆใครที่อยากยิงแม่นๆก็ลองดูคลิปนี้ให้จบ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bps นะครับก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำหรือว่าบอกสูตรการยิงหัวดีๆที่ผม ได้หัดใช้นะครับก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างจะใช้ได้จริงนะครับผมเล่นใน iPhone นะครับผมผมเล่นใน iPhone ผมไม่ได้เล่นใน Android นะครับแต่ผมคิดว่าใน Android มันยิงง่ายกว่าใน iPhone อยู่ละนะครับใครที่เล่นใน iPhone ก็ เอาเป็นว่าใครที่เล่นในโทรศัพท์นะครับก็สามารถทำตามสูตรที่ผมจะมาแนะนำวันนี้กันได้เลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับเปิดกระดิ่งเป็นทั้งหมดเลยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ที่ผมลงเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันโอเคนะครับผมสูตรที่ผมจะมาแนะนำที่จะมาวิธีใช้ยิงหัววันนี้ก็คือเป็น สูตรการยิงหัวสำหรับลูกซองนะครับผมจะใช้ลูกซองในการ เอามาแนะนำให้ดูเพราะว่าลูกซองมันยิงหัวง่ายนะครับมันเป็นปืนที่ยิงหัวง่ายที่สุดแล้วเพราะว่ากระสุนมันออกหลายนัดเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับมันออกหลายนัดครับถึงว่าเราไม่โดนนัดเดียวมันก็โดนเห็นไหมมันออกหลายนัดครับเนี่ยเห็นไหมครับมันมีหลายนัดมากถ้า โดนหัวนี่คือยังไงก็ตายแน่นอนนะครับถ้ามันเป็นปืนพกหรือว่าเป็น desert อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไปเอา desert แป๊บนึงอย่างถ้าเป็นปืนพกนะครับมันค่อนข้างจะเล่นยากเพราะว่ามันมีนัดเดียวแต่ว่า มันก็ได้อยู่ถ้าศัตรูยืนนิ่งๆแบบ เป้าตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับมันค่อนข้างจะเล่นยากนะ desert เอาเป็นว่าเรามาแนะนำสูตรกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ว่าก่อนที่ไปจะดูก่อนที่เราจะไปดูสูตร เรามาดูการตั้งค่าของผมกันก่อนดีกว่า การตั้งค่าของผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยเกือบทุกอย่างเลยนะครับยกเว้นมุมมองอิสระจะปรับอยู่แค่ห้าสิบเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้มุมมองอิสระกันเท่าไหร่เวลาเราไป เล่นกันจริงๆแต่ว่าการปรับปุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะดูการปรับปุ่มแบบผมก็เดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปแยกอีกหนึ่งทีนะครับยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับว่าอยากดูวิธีการปรับปุ่มกันหรือเปล่านะครับผม เรามาดูสูตรแรกกันดีกว่านะครับเรามาดูสูตรแรกสูตรง่ายๆกันเลยดีกว่าเนาะเป็นสูตรการดึงขึ้นธรรมดานะครับ ก็คือเราเอาปืนมาปืนอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เอาเป้าไว้ข้างๆตัวนะครับแต่ว่า แต่ว่านะครับเราต้องเอาเป้าให้มันขึ้นสีแดงแบบนี้ นะครับผมจะไว้ใต้ตีน ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้หมดนะครับให้มันขึ้นสีแดง นะหรือเอาไว้ด้านบนอย่างนี้ก็ได้ นะครับผมเห็นไหมด้านบนอย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้ามันขึ้นเป้าสีแดงให้เราลากขึ้นตรงๆเลยครับ นี่เห็นไหม ลากขึ้นตรงๆได้เลย นะครับแต่ว่าการลากขึ้นตรงๆเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่ ดี พี ไอ ของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะครับว่าปรับ ดี พี ไอ กันเร็วหรือว่าช้าเท่าไหนนะครับอย่างดูดูที่นิ้วผมนะครับของผมปรับ ดี พี ไอ ในใน iPhone ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ แล้วก็ปรับอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับก็จะดึงแรงหน่อยเพราะว่าใน iPhone มันค่อนข้างจะ ดี พี ไอ ต่ำเนาะ เนี่ยอันนี้ก็คือดึงตรงๆเลยครับ ให้มันขึ้นสีแดงแล้วก็ดึงตรงๆ แต่ว่าต้องดึงแรงๆนะครับ เนี่ยอันนี้ผมดึงไม่ค่อยแรงมันก็จะไม่ติด เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ วิธีการยิงนะครับก็คือเราต้องกดยิงสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า วิแล้วเราค่อยดึงขึ้น ถ้ายิงแล้วดึงขึ้นเลยโอกาสมันยังไม่ค่อยติดนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหม ถ้ายิงแล้วขึ้นเลยโอกาสมันยังไม่ค่อยติดครับ เราต้องรอประมาณ ศูนย์จุดห้า วินะครับ แล้วค่อยดึงขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับ แบบนี้ นะครับผม อย่างนี้ อย่างนี้ครับ สูตรต่อไปนะครับ ระยะกลางๆ ระยะกลางๆ ในโทรเอ่อใน iPhone ก็ยังจะดึงตรงได้อยู่นะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะยากละ เราต้องดึงแรงกว่าปกตินะครับผม นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ผมก็ยัง เนี่ย มันค่อนข้างจะยากนะครับ ถ้าเป็นดึงตรงในโทรศัพท์ แต่มันแต่มันก็ติดนะครับ ต้องฝึกบ่อยๆครับ ผมไม่ค่อยได้ฝึกยิงตรงสักเท่าไหร่ นะครับ ผมไม่ได้ฝึกดึงขึ้นตรงๆสักเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยชิน เห็นไหม ดูนิ้วผมนะครับ ผมดึงแรงมากเลย เนี่ยดึงจนถึงเกือบสุดนี่เลยครับ แต่ว่าอีกอีก step หนึ่งนะครับ เป็น step ที่ง่ายมากๆเลยนะครับ หรือว่าเป็นสูตรที่ง่ายมากๆ นั่นก็คือ สูตรการยิงแบบตัว J นั่นเอง แต่ว่าผมขออนุญาตเอานี้ออกก่อน สูตรการยิงแบบตัว J นะครับ ขออนุญาตเป็นปืนสเปซนะครับ เพราะว่ามีเจ็ดนัด มันสามารถยิงได้ เรื่อยๆเลย สูตรการลากเป็นตัว J นะครับ ก็เหมือนเดิม เอาเป้าไว้ให้มันขึ้นสีแดงนะครับ แล้วก็ดึงลง ดึงลงก่อน แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ สังเกตที่นิ้วผมนะครับ จะดึงลงก่อนแล้วดึงเป็นตัว J อย่างนี้ นะครับ ถ้าดึงแบบข้างๆมาอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยติดนะครับ มันจะไม่ค่อยติดนะ เห็นไหม แต่มันก็ติดนะครับ แต่ว่ามันมันยาก เราต้องดึงลง ดึงลงแบบดึงลงเป็นตัว J อย่างเงี้ยครับ มันถึงจะติดง่าย เนาะเดี๋ยวดูนะ อุ้ย เนี่ยครับ เห็นไหม เห็นไหม ติดง่ายมากเลยครับ ถ้าดึงเป็นตัว J นะ เห็นไหมครับ ติดเกือบ ติดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ดูดิ แล้วแบบแดงเถือกมากๆเลยสำหรับใครที่เวลาเราเล่นหนึ่งหนึ่งจริงๆนะครับ มันไม่มีโอกาส มันไม่ค่อยมีโอกาสมาแบบวางเป้าให้ได้สีแดงแบบนี้นะครับ เราค่อยลากเป็นตัว J มันมันมันไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเป้าเป็นสีขาวอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้อง ลากมาให้แบบกดยิงแล้วรีบๆลากให้มันมาตรงเป้าอย่างเงี้ยครับ แบบนี้เนาะ นี่ครับแบบนี้ นะครับ เราจะเอาเป้าไว้ตรงไหนก็ได้ครับ แต่ว่า เวลาลากเราก็ต้องแบบ รีบๆลากให้มาที่ตัวละคร นะครับผมมันจะได้ประมาณนี้ นี่ดึงเป็นตัว J ครับ เป็นเทคนิคที่ยิงง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับดึงเป็นตัว J เดี๋ยวเราลองไปยิงกับคนจริงๆกันเลยดีกว่า เราต้องซ้อมเยอะๆนะครับสำหรับการดึงเป็นตัว J เพราะว่าผมก็ซ้อมเยอะเหมือนกันกว่าจะได้ตัว J แบบนั้นนะครับผม เราต้องหาสไตล์การยิงเป็นของตัวเองนะครับ การการเลื่อนนิ้วให้ได้ตามที่ ดี พี ไอ ตัวเองเนี่ยเห็นไหมแดงแดงนะครับแต่ว่าไม่ตาย นี่เห็นไหมอันนี้ก็แดงนะครับ แต่ว่าผมตายก่อน ผมตายก่อนเขาไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน นี่เอ้ย โอ้โหแดงเถือกไม่ตายเมื่อกี้กลายเป็นว่าเหลืองเลย นี่ครับดึงตัว J นี่เห็นไหมง่ายเลยครับ ถ้าเราดึงตัว J นี่คือง่ายเลย ส่วนวิธีการปรับปุ่มก็ใครอยากดูนะครับผมใครอยากดูก็คอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวผมจะมา เอาปุ่มให้อีกทีแต่ว่าปุ่มแบบผมมันจะ บิด ice wall ไม่ได้นะครับ ปุ่มแบบผมจะบิดตั้ง ice wall ไม่ได้นะครับคือจะตั้งได้ตรงๆมันก็จะดูไม่ค่อยพิ้วสักเท่าไหร่ นี่เห็นไหมแดง ระยะเมื่อกี้คือผมไม่ต้องเป็นตัว J ก็ได้นะครับเมื่อกี้ผมดึงตรงเลยแต่ว่ายังดึงไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ ดึงดึงไม่ตรงครับผม เนี่ยเห็นไหมแดงครับระยะประมาณนี้ก็ตัว J ได้อยู่ นี่เห็นไหมครับ บอง่ายๆครับ สูตรตัว J สำหรับใช้สำหรับลูกซองควงนี่คือแบบโหดมากๆเลยนะครับ สูตรตัว J เดี๋ยวเราลองยิงคนสักคนสองคน นี่อันนี้ตัว J อีก ระยะกลางๆเราก็ยังตัว J ได้อยู่นะครับแต่ว่า ไม่ต้องดึงแรงเกินนะครับผม อันนี้ผมดึงตรงเลยแต่ว่าเล็งไม่ตรง ดึงตรง ตัว J อันนี้ตัว J นะครับอันนี้ตัว J เพื่อนๆก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ เดี๋ยวเรารอตายตัวนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อย ไปคุยกันอีกหนึ่งที อุ้ยอันนี้เขานั่งนะเล็งยากมากเลย อุ้ยระยะประมาณนี้นะครับเราตัว J ได้ไหม อุ้ยไม่โดน <laughs> เนี่ยครับเราต้องวางเป้าให้ดีนะครับเราต้องวางเป้าให้ดี ครับผมก็สำหรับเทคนิคการยิงก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปฝึกกันดูนะครับใครที่ยังฝึกไม่ค่อยคล่องก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับระยะจูบนี่แหละเนาะแล้วเราก็ดึงเป็นตัว J ไปเนี่ยเห็นไหมดึงไปเรื่อยๆครับเวลาฝึกผมแนะนำใช้สเปซนะครับเพราะว่ามันมีเจ็ดนัด แล้วมันก็ reload ไวด้วยเพราะว่ามัน มี mag reload ไวตรงนี้นะครับแล้วก็ ดึงเป็นตัว J ไปเรื่อยๆนะครับยังมีอีกหลายสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนอีกหนึ่งทีนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูกัน เนาะเห็นไหม ง่ายๆเลย สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันไว้ด้วยว่าอยากให้ทำอะไรต่อ นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ